สรุปมันเป็นยังเห็นใหไข่เล้วเห็นคนเบะง่ายครั้งแรกของน้องทอจะกินอะไรยังก็แฮมเบอร์เกอร์ว่ามันเป็นซาลาเปาแฮมเบอร์เกอร์กินมึงดูโมว่าทอครั้งแรกอีหล๋เออคือการเวิร์ดพละก้อนว้าวคุณนะมีมีการถ่ายมูอก่อนกิน เอากินกินกินกิ t hamburgers อืมยอยอืมไรกเจ้ามาอรยมากอันยองฮาซโยยอรบุนยอรบุนทุกทุกคนทุกคนเนาะเอ้ยสบายดีทุกคนอรม hamburger is hamburger ย้อนหเซีโยโย่ระบุสบายดีทุกคนเนาะาีว่มันน้อยมาเปิดกล้องตอนแลงเรียนภาษาเกาหลีครับครับคำคาบแลงคิดว่าจะซื้อไก่ทอดหิวเขาจะเลยพากันไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มากินอืมมันจะซื้อไก่ทอดมันแพงอืมนั่งทอดมาถือแจ นักกนนีนน้น้อยสิแนะนำมาเพื่อนห้อมห้องเฮียนตอนตอน,นอค่ำเนาะภาคค่ำชื่อหยังชื่อเสกสถาันเป็นคนเป็นคนแข่งเดวมาเบิ่งน้าเฮาให้ย้ำตับหัว,ขวแข่งตัวเองดึงตแบบึงเลยฮะเป็นคน,นแข่งใส่สมบูรณ์เรือลืมลังใส่สมบูรณ์ ไดสมบูรณ์ขอบงย้ายมาอยู่เบียนนี่จกับบอืมเอายังต้องีกได้จำนวนแล้วยังต่องจัดอีกไดเพื่อแล้วเขนค่นานั้นเป็นเดือนกับพระมาเดือนปลายเงินปลายแนาวเน่องจานั้นยดงหัวหนึ่งเนาะยังหัวหนึ่งทอดทอดทอสบายดีโทษยังได้โดนละบา ใช่เพราะฉะนัสารนัดพลิกหนุ่มมาจะแข่งใดท้อมาจะแข่งใดพวกแก้วบอกแก้วเธอทอเป็นคนสวนเผามองมาเห่างไกลเนาะเธอพักอยู่กับไผยอันดูนานน้องสายดูนานน้องสายเธอเนี่ยคนตั้งแขนกับเจ้าบูมิบุมีห้องพักให้เขาก็ต้องได้เส้าห้องเองเนาะในในในอยังอีกคนนึงยังอีกคนนึงยังอีกคนนึงเบิ่ง คุณจำบ,บาซ่ะนี่ยคนแจมบาซัตซื่อยังเนาะซื้อน้อยคนัซื่อน้อยคือกันเฮียนงมูแล่เป็นจังไบบมวนอยู่บ่มวนอาจารย์อาจารย์อาจารย์ใจดีไลา์อาจารย์ใจดีเนาะผู้ย่านพี่อาจารย์งง่ายเนาะสบายนี่แหละมองัวหอมพรมาอิสตัวเดียว มาซิสไซโยเซลอีค่เบ,บุเกอร์จะน้อยน้อยกินอันนี้เดียวละเสีเอาให้บึ่งเวลาอาจารย์สอนนะอาจารย์ผูนนี้ใจดีเจดีัน้ใจดีตา่ะอืมนาฮักขนาดเลยท่าบ,บุเดมบอเฮียนำอาจารย์นี่น้อยว่ครับห้องว่าได้เข้าใจไว้เพราะว่าอาจารย์จะสอนดีเนาะกะอธิบายหลายทุกคนวันนี้เขามีข่าวดีมาบอก ได้ยินอาจารย์ว่าเดือนแปดประมาณเดือนแปดเดือนเก้านี่แหละสีนีเสียงวันเสาร์ถ้าผู้ใดยังบ่ได้มาเฮียนรีบมาสมัครเฮียนเดอร์เพราะว่าิีด้เส็งเนาะิไดีเส็งไ,ไปพออร้มอมกันบบได้ข้าโฆษณา,า,าอีหยังดอกแต่ว่าอยากสวนมู่มาเฮียนซื่ๆเนาะเฮียนน้กันหลายคนก็ม่วนบบได้ค่าโฆษณา,าอีอาหอยังดอกไม่แต่อยากแบบ มีมม่มาเฮียนากันอยากให้ทุกคนได้ไปเกาหลีไปหาเงินเพราะว่าหาเงินอยู่บ้านเขาหายยากลำบากหาก็ง่ายยุ่แต่ว่าได้น้อยมันไม่พอกินเนาะตอนนี้เขาก็ยังรอต่อไปทุกคนก็รอเสยงรอที่จะเสียงข่าวดีก็มีเท่านี้แหละเนาะประมาณเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยก็จะว่าสิมีเสียงมีเสียงอีีเลยอือช่วงนี้น้อยหันกะ กำลังคุมเฮียนเนาะเฮียนเบิดมือเลยเศา้าสวยแรงเมนอยู่หงเฮียนจันหาสุแล้วเมนได้อยู่หงเฮียนเสาร์อาทิตย์กลับบ้านเข้าป่าหานะเดี๋ยวมาเฮียนนำกันเด้อคือคือาเพนนคือราเพนคือเพนชู่จู่ปันเชจ นับบ่ีคือคือไรแพนคือไรแนจูบันจูบังเจีจปันเดอร์โอเคตัวน,นี้กาเป็นโฮงบูเฮลเม็นเกเที่ยวภาใส่กะมาเขียนังลืงแล้วเป็น่าเป็นเน่นก่อนโงบูฮาร์เนินกอน เมียนังซื้อาบอกเรารค่าป็นเจเป็นประโยคท่านขู้นกองมท่านผู้กอเรื่นคงรู้ว่ารืนดซึ้งนอมัวร่บไลงการเียนภาษาตรนีมันยากายนบอกเป็นภาษาลราเนาอาจจะบอกเลียนจำล่าโดยต้อไปาทำาที่ำกรมะำกรมการออกกำลังกายโอเคการออกกำลัง าเนินกดโอเคอุนดงอาเนินกดบริจาคเือประโยกเองการออกกำลังกายเฮ็ดให้ห่างกายแข็งแหงโอเคการออกกำลังกายเฮ็ดให้ห่างไกยแข็งแหงอุนดง มุดโดนเหวัมบอกวยายมาออกก็ลังกายหลังเ็น็เป็นมุดโดนหาเ่องกอ็เบนก็เป็นคำกรรมาเออเต้อ็เปลี่นมาก็กลายเป็นมุโดหาเรื่องกอดการออกกําลังกายมันบอกหลัเ็น็เป็่นขาไปโยนเต้ไปโยนทต่เป็นมุโดหาเรื่องกอดชี้มนคำเราจะไปที่น่นก่อนหน่กจะเป็นเ็นเป็นขา

กรณีไซซี่ตัวนีขันซีไซยื้นตั่นียื้นมันกับซี่เบกยังบอกื่นนี่ดกนนีมันกับซีเบกขันซีไซนตัวนี้่นที่นเ่มันกับวินเนอร์แล้วับอกหลายอามยขันเช็คเกิลอีกนี่กช anyway. ื่อจวาโอตัวนันที่จะไม่บอกตจ

เนียมาการกินจะเรีวยวเป็นการกินเบอกกักโอเคเดี๋ยวส่แต่งลงนักเกียวเอเมอินขาเนินกอดชีชวัวโยค่ะให้ส่แน่ง ได้แล้วไปชิเงินบักการไปเียนุกมือเหนนิดเดียวอแล้วไปลก็รือแล้วไปรถกาไปโคหังเอทุลอขาหน่งกอดซึ่นชวยโอคังเอโอลาขาหน่งกอดซึ้นชวยพิม ไม่องทำเซลโก้ยหันต่างเกินโทราคาตึงกดตึงการก้าวต่างเกินดว่าห่าตับไมบอกคอยมักการก้าวต่าเกินเค็ตตว่อไปเซนต์บัมจหนึ่งยมงฮวานึ่งโคนึ่งก 중하해요. 하해요. 오케이. จัดหนังสือให้มันจัดเจนกว่านะเม่ไมปยัดเกี่ยร์เธอวะลองเขียนตัวนี้เนี่ยคือแจ,จ้งโลกข่าวประจานี้อายเล็กนี่เอายี่เคเซโยไปเลิกแล้วเอาอถุงของขวบกันไปน้อนเซงมิม อย่า <pedestrian> ล <funded> ืมเครื่องเด้อไปอุ้ยมืดแท้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อมื้ออื่นมาเียนบ่มามาวะโอเคเจอกันมื้ออื่นซะนะ